สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะมาปรุงดินนะเนี่ยค่ะ ก็วันนี้นะคะมีเศษผักเหลือๆจากในครัวนะคะ เราจะนำมาปรุงดินค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะต่ายได้กั้นบล็อกไว้แล้วนะคะทำเป็นแปลงปลูกนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อ่าเป็นลักษณะนี้เป็นบล็อกนะคะ แล้วก็เอ่อมาก่อบล็อกเนี่ย มาเรียงบล็อกเนี่ยอยู่ตรงตรงอยู่ตรงบริเวณที่มีค้างผักนะคะ ก็คือแต่จะปลูกพืชไม้เลื้อยนะ อย่างบวบถั่วฝักยาวแตงกวานะคะ ประมาณนี้เนาะวันนี้ได้เศษผักเศษผลไม้นะคะ จากในครัวค่ะ เหลือๆแบบนี้นะคะ เอามาทำให้เกิดประโยชน์นะคะ ดีกว่าทิ้งค่ะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เรามาใช้ประโยชน์จากเศษผักเศษผลไม้กันนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ต่ายมีมาจากในครัวนะคะ ก็คือเปลือกไข่นะคะ ตัวนี้จะมีตลอดเลยนะ อ่าที่บ้านมีลูกเล็กสองคนนะคะ เมนูไข่เนี่ยก็จะทำทานกันบ่อยนะ ไข่เจียวไข่ดาวไข่ตุ๋นนะคะ หรือบางทีเนี่ยต้มจืดนะคะ ต้มจืดผักกาดเนี่ยก็จะ เอ่อตอกไข่แล้วก็ตีตีตีแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำร้อนด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับเหมือนกับไข่ลอยน้ำนะคะ เมนูที่เด็กๆเรียกเขาจะเรียกไข่ลอยน้ำนะคะ ทุกคนที่บ้านก็เลยจะมีเปลือกไข่อยู่เป็นประจำนะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาปรุงดินบริเวณนี้กันโดยใช้พวกเศษผักเหลือๆจากในครัว เปลือกไข่นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะสามอย่างนะคะ ที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเริ่มแบบง่ายๆเลยนะคะต่ายก็จะใส่ ตัวเศษ พวกเศษผักเศษเหลือๆจากในครัวนะคะโรยไปเลย อ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูนะคะ จะมีพวกเศษวัชพืชนะคะ เราดึงออกแล้วก็ฝังเขาอยู่ในนี้เลยนะคะ พวกเศษหญ้าต่างๆนะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ คลุกรวมกันอยู่ในนี้เลย เปลือกไข่นะคะ เราบี้ก่อนค่ะ บี้หยาบๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องตำนะคะ เพราะว่าเรานำมาปรุงดินเนาะ แล้วก็โรยไปเลยค่ะ มีเยอะก็ใช้เยอะได้เลยนะคะ เปลือกไข่นะ ใช้เยอะๆก็ยิ่งดีนะคะทุกคน จากนั้นค่ะ ก็ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกแห้งทั่วไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่เห็นว่าเขายังชื้นๆอยู่เพราะว่าโดนฝนนะคะ อ่าเราก็จะใส่ปุ๋ยไปเลย แล้วก็วันนี้นะคะ ต่ายจะไม่ได้ใช้แกลบ ไม่ได้ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวจะตักดินให้ดูนะคะทุกคน ในดินเนี่ยมีแกลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่ายได้ทำการคลุกแกลบแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ มีแกลบแล้ว มีขุยมะพร้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า ต่ายก็เลยไม่ได้ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มีการคลุกแกลบ แล้วถ้ามีแกลบก็เติมแกลบลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ก็คือง่ายๆนะคะ หลักการก็คือฝังกลบพวกเศษพืชเศษผักจากในครัวนะคะ กลบเข้าไปใต้ดิน อ่า เนี่ยค่ะ เขาก็จะเติมปุ๋ยให้นะคะ แล้วก็หลักการของปุ๋ยคอกเนี่ย เขาก็จะทำการย่อยสลายนะคะ เพราะว่าในปุ๋ยคอกเนี่ยมีจุลินทรีย์จากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ดินค่อนข้างแฉะนะคะทุกคน ฝนตกติดกันสองวันเลย ช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อยแล้วนะ เดินดูแปลงผักด้วยนะคะ ทุกคน บางทีน้ำขังนะคะ นี่ แบบนี้ทำแบบง่ายๆนะคะ ทุกคน อย่าให้การปลูกผักเป็นเรื่องยุ่งยากนะคะ เราสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ที่ต่ายมาถ่ายให้ดูเนี่ย ต่ายก็ต้องการที่จะให้เห็นว่าวิธีการทำแปลงผักวิธีการปลูกผักเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะนะ เราทำเท่าที่เราทำได้นะคะ เนี่ยมีเศษผักเศษอะไรอย่างเงี้ย เราก็ฝังกลบกลบลงไปในดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องการให้เห็นว่าวิธีการทำงานเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากนะ ทำแบบง่ายๆนะคะ เราจะได้ไม่ไม่เหนื่อยในการเตรียมของ ไม่เหนื่อยในการปลูกผัก แล้วก็เราจะได้อยากปลูกผักกินเองนะคะ พยายามทำให้ง่ายๆเข้าไว้นะคะสำหรับการทำการเกษตรเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เรามองดินดูแล้วอ่ะดินมันค่อนข้างแฉะนะคะ ก็เลยไม่รดน้ำแล้วนะ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ ปล่อยให้เขาหมักเองตามธรรมชาตินะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้ว อ่า เท่านี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าที่พื้นที่ใดไม่มีฝนนะคะ ดินแห้งนะคะ เราก็ควรที่จะรดน้ำไปด้วยนะ แล้วถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่ามี อี เอ็ม ก็ผสมลงไปด้วยก็จะดีค่ะ จะช่วยให้กระบวนการย่อยสลายเกิดเร็วขึ้นนะคะ เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ